ครับตอนนี้เตรียมตัวไปวัดครับ
อ่ะบักตัวดำๆนะพร้อมบวกตลอดเวลาเลยนะแต่พูดนะคุณ
อิจฉาเสื้อครับ โชว์เสื้อหน่อยครับ โชว์เสื้อหน่อยครับ โชว์เสื้อหน่อยป๊าด
บักลาครับ
บักลาครับข้างหลังครับต้องบึ้งข้างหลังพีแข้ง
ชมรมคนกินเด็กว้าย
ว้า ย
ชมรมคนกินเด็ก
เจ้าภาพลงมารับแขกแล้วครับ
ว่าตัวนี้มันบ่หอด
ก็
โยโยโย ว่ามันบ่หอดไหมสัญญาณตัวนี้มันบ่ถึงโรงเรียน
บอก
มาก็ไปนอนอยู่ห้องแค่นั้นเดี๋ยวบ่มีบ่อนไปนำเขาอยู่บ่ ได้ห้องเดียวไอ้พวกนี้เนาะ ได้มานี่
รถผู้ใดจอดข้างหน้าก่อน
พ่อลุง เดี๋ยวให้พ่อลุงมาขยับรถจิ๊บ รถจิ๊บจอดข้างหน้า
เหรอเรือรถจิ๊บ
ตอนเย็นเราจะใส่อะไร
ขับรถจิ๊บ
ตอนเย็นเราจะใส่อะไร
ใส่ชุดนี้เลย
ชุดนี้เหรอ
จะเป็นอะไร พ่อลุงขยับรถจิ๊บหน่อย เดี๋ยวรอก่อนรอพ่อกันใจโหลดคลิปแป๊บนึง ขยับเรา พ่อลุงขยับออกยุดออก แม่รักใจออกพ่อกันใจออกไว้หน้าสุด ผมเข้าใน
โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปไกล
ขยับรถออกหน่อย
ใครออก ผมว่าไม่นอกตัวเด้
นอนแล้วเนี่ย
ต้องครับคุณผู้ไป
เดี๋ยวรอแกโหลดคลิปอยู่แป๊บ
รอพ่อกันชัย
ขยับรถรวดเดียว
ไม่ได้ข่าวว่านอนอยู่แล้ว
ขยับรถ
ไหน
อันนั้นไม่เป็นไร ไม่พ่อการจะออก
ลาพ่อกันชัยคนเดียวเลยตอน
จะไปนู่น อาบน้ำจอดรอโรงเรียนพ่อจะ เรา
เราจะไม่เอาเข้าไปนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เหลืออยู่
ได้เลย เอามาก่อนเลย
ตู้สายดำไอ้ตู้หูดำไปไหนอะ
จักแล้ว
ย่านบดีสมควร
โอโล
ขยับรถกัน
ปะปะ
นะพอลุงเมื่อกี้เนี่ย
เอาลูกมา ลูก
พอลุง ไป ไปเรา เจ้าออกมาไว้
กาว่าสิมาซื้อนี่เลย
เสื้ออะไร
เสื้อซื้อเสื้อกระถินเลย
บอก ป้าสวัสดีครับ โอ้ยนึกว่าแต่ใคร
เราคิดว่าเป็นไผ
คิดว่าเป็นผู้สาวทางใดโอ้ยเนี่ยมันซ้อมอยู่
ซองเมืองว่าเออเพิ่นคือว่าเขามาว่าติ
เออโอ้สวัสดีครับ พี่สอ สวัสดีครับ
ไปไหนคะ
ขยับรถให้เขาให้เอารถไปจอดที่ เอาไปวัดครับ
เอาเนี่ยเอารถอุ้มนี่
รถจิ๊บเอามาจอดนี่ก็ได้
ผมด้วย เอาพอดีออกตรงไหน ไม่ออก ผมไม่สุดเลย
แต่เขาเอาเขามาหนึ่งอะไร
ของเจ้าบ่เขาเดียวนั่นนะบอก เอาไว้นั่นเลยก็ได้ของเจ้าเดี๋ยวไปเอาปีหน้าไว้นี่ จอดนั่นเลย ไปเอาเนี่ยถนน
ไปก่อนเลยครับ ไปก่อนเลย
ตอนนี้ขบวนกำลังเริ่มเคลื่อนไปแล้วนะครับผม รถที่สวนมาก็ ให้สต็อปก่อนนะครับ